หยุดนะ
เอ้าเฮียกูไม่ <laughs> มันมาแล้วพี่
หยุดนี่คือการปล้น
อ่ะ แค่นี้อ่ะแผนมึงมีแค่นี้เหรอพี่ มึงไม่มีแค่เชิงเลย โอ้
ไอ้น้องกระดองไอ้น้องกระดอง
พี่เอารถไปพี่เอารถมาดิพี่เอารถไปพี่เอารถ
ไอ้น้องกระดอง
มันเท่ว่ะ
แน่นอนก็พี่บอกให้ผมแต่งตัวมิดชิดอ่ะผมก็แต่งตัวมิดชิดเลยเนี่ย
มันก็มิดเกิน
แล้วผมไปซื้อหน้ากากมาใหม่ด้วยพี่ไม่มีใครจำผมได้แน่นอน
นี่กูมีอะไรจะอวดนี่ เย้
อุ้ย
แต่กูขายรถหมดเลยนะหมดคลังกูเลยดูรถ
นั่นกูว่าแล้วว่ารถหายไปไหนหมดแม่งขับรถอีป๊อปมาแม่งเอารถไปขายนี่เองสุดยอดเลยพี่
กูจะพามึงไปปล้นอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอพี่ กูไม่แปลกใจเลยให้กูแต่งตัวมิดชิดเนี่ย
เจอใครปล้นแม่งเลยไหม
พี่จะบอกอะไรนะจะเอารถคันนี้ไป แน่ใจนะ
แน่ใจอ่ะได้ปล้นอยู่แล้วล่ะ
แล้ว ได้พี่ผมไว้ใจพี่คราวที่แล้วพี่ก็ทิ้งผม
ไปแล้วเอาไปเลยรถ
โอ้ กูว่า
ไม่ไปดีแล้ว
มึง กูทุบมึงก่อนดีไหมเนี่ยเอาไงพี่แผนว่าไงพี่แผนว่าไง
หยุดนี่คือการปล้น
อ่ะ แค่นี้อ่ะแผนมึงมีแค่นี้เหรอพี่
เชื่อไหม
มึงไม่มีแค่เชิงเลย
เอาปืนไปจ่อเลยแล้วมึงก็ทำการปล้นมันอ่ะโอเคไหม
ได้พี่
โอเคไป
ไปพี่ไป
สวัสดีครับ
วายสาพี่สาง
หยุดครับนี่คือการปล้น
หนูว่าอะไรนะหนูไม่มีอะไรเลยนะตาเนี่ยหนูพาทั้งวันทั้งคืนหนูดูคนเดียวอะไรเนี่ยหนูเพิ่งมาใหม่เนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไม่มีดาวหนูอะไรอีกนะเนี่ยหนูไม่มีอะไรสักอย่างเลย
หยุด เฮ้ย
พี่ยิงดิพี่มึงก็ยิงดิพี่
เดี๋ยวไอ้เหี้ยลูกไม่มี ลูกไม่มี
โอ้สภาพพี่
ไอ้เหี้ยลูกไม่มี
มึง
ไอ้เหี้ยไม่มีลูก
โอ้พี่มึง
โอ้มันไปดูแล้ว
กู
ไป
จะปล้นเขาแต่มึงไม่เอาปืนวะโอ้
ไอ้เหี้ยไม่มีลูก กูลืมคาบลูกว่ะ
มึง
ตายแล้วแต่ว่า กูลืมคาบลูกกระสุนไอ้เหี้ยแล้วมันไปไหนแล้ววะ
โอ้ โอ้ยพี่ไปอย่าตามเลยรถสภาพเรามาตามไม่ทันหรอกพี่เอ้ย
ต้องรอบหน้าต้องปล้นรถเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่ไล่มาดิพี่ไล่มาดิพี่
ไปนะ
ไล่มาดิพี่ไล่มาดิพี่ยิงมันดิพี่
ไอ้โดนไอ้โดน
ไอ้เหี้ยที่มัน
วิธีมันลงรถพี่มันถีบเลยพี่ถีบมันพี่ถีบมันดิ โอ้โอ้พี่ อ้าวพี่กูอ้าว โอ้ พี่โชคดีนะพี่ ผมว่าผมไปดีกว่า
โดนหน้าโน่ไอ้โดนหน้าโน่
ไอพี่เราจะมาปล้นเขาทำไมเรามาโดนเขาปล้นแทนนะพี่
หยุดมันดิ
ตำรวจนี่
เอ้าพี่มันล้มแล้วพี่เฮ้ยผมชุบอยู่ เร็วเร็วพี่
ตำรวจนี่ไอ้ตัวกินขโมย
พี่เราสู้ไม่ได้พี่หนีแล้วพี่
การมันชนกู
เราหนีเถอะพี่เราสู้ไม่ได้พี่ พี่หนีแล้วพี่เร็ว ขึ้นดิเฮ้ย
ไปเลย
พี่เร็วๆไม่พี่อะไรทีมอยู่พี่เร็วๆพี่ไอ้ยังพี่ขับเร็วๆดิพี่
แม่ง ไอ้กัน
พี่มึงขายปืนไปซื้อรถเถอะกูพูดจริงอ่ะมึงซื้อค้าปืนมาไม่เอากระสุนเนี่ย
กู เดี๋ยวต้องไปหาตังค์ก่อนน้องไปเถอะเยอะไป
แล้วมันตามไม่หยุดเลยแม่งโดนปล้นแล้วเราโดนปล้นแทนแล้วตอนเนี้ยพี่ทำไมปกติเราต้องล่ามันไม่ใช่มันล่าเราดิพี่เราเป็นโจรภาษาอะไรวะพี่
ทำไม่ มันก็ต้องหนีมันก่อนดิ
เชื่อเราโอ้โหพี่เอ้ย
โอ้
กูซื้อจักรยานมายังเร็วกว่านะพี่
ไอ้ มันล้มมันล้ม
เฮ้ยมันล้มแล้วพี่มันล้มแล้วพี่มันล้มแล้วพี่
ไอ้ตอนที่ขโมยนิสัยไม่ดี
มันล้มแล้วพี่เอาวัดพี่
แล้วขโมยของหนูหนูไม่มีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยนานามาหนูไหมไอ้คนชั่วไอ้พวกนั้น
หยุดนะ
เอาเฮียกูไม่ ชิบหายแล้ว พี่ผมชุบ เฮ้ยหลบหลบหลบแล้วผมจุกแป๊บนึงพี่กดอะไรชุบวะพี่อยู่ไหนวะเนี่ย พี่ไอ้เหี้ยพี่เร็วๆ
ตัวกระจอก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 
เรียบร้อยพี่มันลวกแล้วพี่เอามัน
ไอ้ตัวกระจอกไอ้ตัวกระจอก
พี่เอารถไปพี่เอารถมาดิพี่เอารถไปพี่เอารถเร็วๆ
ไอ้ตัวกระจอกที่ของหนู
พี่
เอามานะของหนู
เฮ้ย นี่เราจะปล้นเขาเราไปโดนเขาปล้นแทนวะเนี่ยขอร้องว่าอย่าเจอมันอีกเลยพี่ไปเถอะ
เอออยากให้ได้เจอมันอีก
พี่ไปเถอะเร็วๆพี่ผมไม่เอาเลยไอ้เหี้ยไม่ปล้นแม่งแล้ว
ไปปล้นแม่งอะ
เชื่อเรานี่ขนาดเด็กเรายังสู้ไม่ได้พี่ถ้าเราไปสู้แก๊งนี่เราไม่ตายเหรอวะพี่
กูว่า
มันมาแล้วพี่
ถ้ามันจะมา
เอามันชนพี่
มันตายจ้ะ
มันชนพี่ไปเร็ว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 
ไป หนีมัน
รอดแล้วพี่เชื่อผมดิ
กูมีแต่ปืนแต่กูไม่มีลูก
เออผมรู้แล้วพี่ไม่ต้องพูดซ้ำผมเห็นมึงไม่ยิงเลยอ่ะพี่
กูคิดว่ามันจะกู
นี่ผม ผมดีใจที่พี่ตีปืนติดแต่แม่งตีปืนแม่งไม่ตีลูกโอ้ปวดหัวเลย พี่จะมีสักครั้งไหมที่มึงพากูได้ปล้นจริงๆจังๆแบบ